สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมจะมาแจกสูตรตับไก่ย่างหอมๆอร่อยอร่อยพร้อมเคล็ดลับวิธีทำตับไก่ไม่ให้มีกลิ่นเหม็นสาบ จะทำทานก็ได้ทำขายก็ดี หากพร้อมแล้วไปรับชมวิธีการทำกันเลยครับ ตับไก่เลือกซื้อสีสดสีไม่ค้ำกลิ่นไม่เหม็นคาวแรง กดดูจะมีความแน่นความเด้ง นำตับไก่มาตัดแต่งแบ่งออกเป็น2ชิ้น ได้แล้วลงเป็นแป้งมัน 3-4 ช้อนโต๊ะสำหรับตับไก่ 1 กิโล เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย เราจะไม่ใส่น้ำส้มสายชูนะครับ จะทำให้ตับไก่เละ แป้งมันจะดูดเอาเลือดเอาความคาวออกมาคลุกเคล้าเบาๆ ไม่ต้องขยำนะครับ หมักทิ้งไว้ 5-10 นาที แล้วนำไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาด สูตรหมักตับไก่ 1 กิโล พริกไทยขาวหรือพริกดำครึ่งช้อนโต๊ะ ลูกผักชีครึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชี 3-4 ราก กระเทียมไทย 10-15 กีบ แล้วออกแรงโขลกให้ละเอียด หรือท่านผู้ชมจะปั่นเอาก็ได้ตามสะดวกนะครับ ได้แล้วนำลงกระมังที่เราจะหมักตับไก่ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน 1 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชา ไม่ทานไม่ต้องใส่ ผงปรุงรสครึ่งถึง 1 ช้อนชา นมสดคาร์เนชั่น 70 ml แล้วก็คลุกเคล้ารสชาติให้เข้ากัน แต่งสีสันให้สวยงามด้วยสีส้มแดงนิดหน่อย นำตับไก่ที่ล้างพักให้สะเด็ดน้ำเทลงไป คลุกเคล้าเบาๆ 5 นาทีไม่ต้องขยำนะครับ สุดท้ายลงเป็นน้ำมันพืช 3-4 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าซ้ำเบาๆ ปิดฟิล์มหรือนำไก่ใส่ถุง แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาหรือว่าถังน้ำแข็ง หมักทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมง หรือเป็นการข้ามคืนเลยก็ได้ แล้วก็นำไก่ออกมาเสียบไม้แบบนี้นะครับ ไม้ที่จะใช้เสียบให้แช่น้ำก่อนด้วยนะครับ เสียบชิ้นเล็กแล้วก็ตามด้วยชิ้นใหญ่ เท่านี้เราก็จะได้ตับไก่พร้อมย่างแบบที่สวยเลยนะครับนี่นะฮะ เสียบเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือย่างกันเลยครับ ใช้ไฟกลางๆค่อนมาทางไฟอ่อนในการย่าง อย่าใช้ไฟอ่อนจนเกินไปในการย่างตับไก่เดี๋ยวจะทำให้ตับไก่แห้งและก็หดนะครับ อย่าลืมใช้น้ำหมักทาลงไปในตอนย่างด้วยนะครับ จะทำให้ไก่สีสวยรสชาติดีขึ้น ย่างเสร็จตับไก่จะไม่แห้ง ตับไก่ย่างสีสวยหอมๆได้ข้าวเหนียวร้อนๆแจ่วบองปลาร้านัวๆรับรองว่าฟินแน่นอนครับ สูตรหมักตับไก่ย่างหอมๆอร่อยๆจะทำทานก็ได้ทำขายก็ดีสูตรนี้ ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานทำขายกันดู EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ